กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนะครับของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะที่เวทีมวยรังสิตนะครับ เป็นฝ่ายแดงครับจิ๊กซอว์ครับปะทะกับเหนือธรณีครับจิตรเมืองนนท์นี่เปิดมาในยกที่3นะครับ ตอนนี้เลทเหนือธรณีต่ออยู่ 5-4 นะครับ คู่นี้ชกในพิกัด 112 ปอนด์นะครับ ต่างศึกต่างสายครับคู่นี้ โอ้โหฟอร์มฮอนมันทั้งคู่ครับ มันแน่ครับสนุกแน่คู่นี้ ไปครับจิ๊กซอเดินต่อครับ ขวาไปก่อนครับ โอ้โหโดนเกี่ยวเหลี่ยมหักเหลี่ยมล้มลงไปครับเหนือธรณี เกี่ยวขวาครับ ล่างโอ้ยมีหมัดครับ แต่ยังนิ่งอยู่ครับเหนือธรณี ซ้ายมานี่คืนครับ ดีดล่างคืนไป มีหมัดครับโอ้โห1-2แข้งไปโอ้โหทางเหนือธรณีก็คืนออกเหมือนกันครับ ไปครับไปล่าง ตอนคืนโอ้ยโดนหมัด จะไปคืนแล้วครับโดนเองครับเหนือธรณี จิ๊กซอเดินต่อ โอ้ยเริ่มมีศอกครับเหนือธรณี โอ้แข็งแรงแข็งแกร่งทั้งคู่นะครับ ตีไปก่อนครับ โอ้ยแม่จิ๊กซอโดนหมัดเหมือนกันครับแลกกันแล้วโอ้ย แลกกันแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วล้มอีกแล้วครับ ล้มบ่อยๆไม่ดีเหมือนกันครับเหนือธรณี จับไว้ครับโอ้เกี่ยวคืนครับ ทันกันจริงครับอาวุธคู่นี้ โอ้ยโดนหมัดเหมือนกันครับแทงเข่าสวนไปครับเหนือธรณี โอ้ยหมดยกไปก่อนครับ มาชมกันต่อในยกที่4ครับโอ้ตอนนี้เลทข้ามมาอยู่ที่จิ๊กซอต่ออยู่ถึง4ช่วงตัวกันเลย ยกนี้เหนือธรณีต้องเดินเต็มกำลังแล้วครับ เรียกคะแนนตีตื้นกลับมาให้ได้ครับเหนือธรณี ไปครับเหนือธรณีเดินบ้างครับ พยายามเล่นในครับ โอ้โหหักลูกนี้ ไปเดินต่อครับเหนือธรณี จิ๊กซอก็สวนขึ้นเหมือนกันไป ไอ้ โอ้ย ติดตากล้องนะต้องขออภัยในมุมกล้องด้วยครับ ไปครับเดินต่อเหนือธรณี มาตรง ยกนี้พยายามจับนายตีเข่าเลยครับเหนือธรณี ตี นายครับตี โอ้ย ตี โอ้ย โอ้คาไว้ครับจิ๊กซอ ไปครับเดินต่อเหนือธรณี โอ้ยเริ่มมีศอกแล้วครับ เล่นอาวุธแรงแล้วเหนือธรณี ตี มาตีกลับตีมาตีกลับโอ้ย ตีครับ โอ้ยยังไงครับตี โอ้โห เบียดจริงครับคู่นี้ ไปครับเดินต่อครับ จับในอีกแล้วครับ โอ้ยดูครับนัวใหญ่เลย ไอ้ โอ้ย โอ้หมดยกที่ 4ครับ นะครับมาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับโอ้ตอนนี้เลทลงมาเสมอแดงแล้วครับ โอ้ยแลกแข่งกันครับ ไปครับจับในครับ โอ้ ดูเดือดเผ็ดมันจริงๆครับคู่เอก ขวาครับสองคืนไปครับ โอ้ยมีหมัดครับ โอ้อาวุธทันทั้งคู่นะคู่นี้ เตะล่างครับ เหนือธรณีถอยอย่างเดียวก็ไม่ดีครับต้องออกบ้างครับ ออกหน้าไหนก็ได้ครับคู่นี้ ไปครับ จิ๊กซอเดินแข้งขวาไป โอ้ฝั่งน้ำเงินเหนือธรณีดูเหมือนว่าจะมั่นใจนะครับ ฝั่งพี่เลี้ยงเองก็มั่นใจนะครับ ต้องเดินออกบ้างครับเหนือธรณี โอ้แข้งขวาไปแข้งซ้ายไปโอ้ย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับที่มุม พี่เลี้ยงจิ๊กซอเองก็มั่นใจครับพี่เลี้ยงเหนือธรณีเองก็มั่นใจเหมือนกันครับ โอ้ ดูครับ โอ้อย่างนี้กรรมการก็หนักใจเลยครับคู่นี้ บีบคั้นหัวใจกรรมการอีกแล้วครับ น่าจะออกอีกสักหน่อยครับ แต่เปิดยก5มาจิ๊กซอว์ก็เป็นฝ่ายเดินมาตลอดเลยนะครับ เหนือธรณีโอ้มีไดแผลด้วยครับที่ หางคิ้วด้านซ้ายนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงครับไม่รู้ออกหน้าไหนเลยครับ มีสิทธิ์เสมอสูงครับคู่นี้ส่วนตัวนะ โอ้เก่งแข็งแรงทั้งคู่ครับถือว่าทำได้ดีทั้งคู่ครับ โอ้หมดยกสุดท้ายเรียบร้อยครับเดี๋ยวมารอดูผลการชูมือกันครับ แม่ไม่รู้เลยครับว่าออกหน้าไหนดีครับคู่นี้ นี่ครับมารอดูผลการชูมือกันครับแล้วก็กรรมการท่านสุดท้ายครับ ชูมือไปที่โอ้โหแดงครับ โอ้โหเป็นจิ๊กซอว์ครับ เอาชนะในเหนือธรณีไปได้ครับ โอ้โห ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ